โอ้ฝ่าวไปใส่น้อมื้อนี้เนาะ ครับสวัสดีครับอยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับ ไม่รู้ศรีนวลรีบอะไรครับ โอ้ ควานเหนื่อยครับ เส้นทางนี้เหมือนจะ ไปที่บ้าน คำหมื่นนะครับ สงสัยได้ ได้กินนะครับได้กินคำหมื่น ก็คำหมื่นออกจากบ้านไม่ได้นะครับก็เลยไม่ไม่ไม่ได้มาหาศรีนวลนะครับ วันนี้ วันนี้ศรีนวลจะ เยี่ยมคำหมื่นครับแต่ว่ารู้สึกว่า ควานจะเดินไม่ทันครับ นี่ครับ มากับใครครับโอ้พี่ดาวครับ โอ้ เราต้องวิ่งนะครับ ช้างเดินหนึ่งเก้าคนต้องเดินสองเก้านะครับต้องเข้าใจนะครับ ตอนนี้ก็ ก็จะเริ่มค่ำแล้วครับ วันนี้เราจะไปเยี่ยม คำหมื่นกันนะครับ โอ้แซงหมดแล้วครับผมไปไม่ทันแล้วครับ จะไหน เดินมาท่าน เดินมาท่านสร้าง สร้างแลนสร้างแลน ยายไม่อยู่นะครับ ยายมันมีไม่อยู่ จ้า เรียนมาท่านเมื่อย โอ้อาพักผ่อนสักนิดนะครับ ให้ควานโจ้ดักหน้านะครับ เพราะว่าควานวิ่งไม่ทัน ใส่กันเลยวะ โอ้ พอดักหน้าก็อย่างนี้แหละครับ พอเราบอกเขาหยุดเขาก็คุยกันนะครับ ก็ เดินทางต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วอะอะ โอ้ ได้คุยกันแล้วกับว่าหูเรื่องอันนี้เลยไม่อยากย่างเลยบัดนี้ เดิน อ่ะ ไปแล้วครับพี่ดาไปแล้ว เฮ้ย ไป วันนี้ต้องกลับบ้านค่ำแล้วนะครับ เพราะว่า <laughs> บ้านเราอยู่นอกบ้านนะครับ เขาเฮ็ดหยังกันน่ะ เฮ้ย <laughs> ไหลไฟเขาเฮ้ย เฮ้ย กินไฟเขา <laughs> กินไฟอันบ้านใหญ่
สาวบอกเดินเหนื่อยแล้วขอพักแล้วจ้า
เดี๋ยวกินกันแล้ววันนี้เฮ็ดจังไดวันนี้
ดูเจ๊เจ๊เจ๊ น้องร้อง
เจ๊ไปเฮ็ดหยังนอกบ่อยู่หุ่นนอกวันนี้
พี่ดาวพี่ดาวร้องเรียกเจ๊หน่อยพี่ดาว
เจ๊สิเล่นขวบน้ำมาได้นั่น
เจ๊เจ๊ น้องเมย์บอกสองสาวสวยที่สุดเจ๊เจ๊ดูเจ๊นะคะแม่แม่ดูเจ๊อยู่ใต้สะพาน
ครับวันนี้ก็ จะไป ไปเยี่ยม นู่นนะครับ อยู่ไกลๆกำลังมาลงน้ำครับ เจ๊หมื่นครับ มาลงน้ำ เห็นแวบๆแวบๆอยู่นู่นนะครับ นู่นครับเจ๊หมื่นครับ เดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่นะครับเจ๊หมื่นวิ่งมาแน่นอนนะครับ ฟันธงเลยนะครับเพราะว่าเจ๊หมื่นได้กลิ่นสีนวลแล้วนะครับ ควานจะเอาอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ตอนนี้รถเยอะครับเพราะว่า เป็นเวลา ห้าโมงกว่านะครับ ก็ถ้า
ออกกำลังกายนะคะรอบสระ
ปล่อยช้างวิ่งหรืออะไรอาจจะเป็นอันตรายนะครับ
แม่แดงสวัสดีค่ะแม่ปีและแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านนะคะ แม่ก็สวัสดีค่ะแม่แดงหนึ่งพี่มนัสสวัสดีค่ะแม่แดง